สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิว การตกแต่งรถของผมเองนะครับ Mazda BT-50 ก็อันนี้เป็น BT-50 ตัวใหม่ครับ 2021 ก็เป็น 4 ประตูยกสูงครับ อันนี้ก็คือผม โหลดลงมานะครับ ก็โหลดอยู่หน้า 2 หลัง 4 ได้นะครับ นะ ตัว ช่วงล่างเป็นของ Profender นะครับ ข้างหน้าเป็น Queen Series ข้างหลังก็เป็น Queen Series นะครับ ก็ ล้อ ตัวนี้เป็น Lenso Venom 8 นะครับ ยางเป็น Nitto 420 SD 265 60 18 นะครับ ก็เป็นไซส์เดียวกับของติดรถ แล้วก็ของผม ด้านหลังนี่ก็คือ ทำเป็นสไตล์แคมปิ้งนะครับ มี ตัว ตู้ canopy อยู่ข้างหลัง ตัวนี้นะครับ ครอบท้ายกระบะ แล้วก็ ด้านบนเป็น เต็นท์ เต็นท์ของอลูแม็กนะครับ เป็นทรงสามเหลี่ยม ตัวนี้ตู้กับเต็นท์เนี่ย ก็มาจาก Max X Equip นะครับ แล้วก็ผมทำ custom ด้วย ตัวตู้กับเต็นท์เนี่ยผมไม่ได้วางด้วยคานขวาง จะเห็นว่าตรง รอยต่อระหว่างตู้กับเต็นท์เนี่ย เหมือนจะเป็นชิ้นเดียวกันเลย ก็คือตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่สั่งทำขึ้น เพื่อที่จะเชื่อมตู้กับเต็นท์แล้วก็ เรามีการเจาะทะลุ ตัวพื้นเต็นท์ กับเปิดหลังคาตัวตู้ให้เชื่อมถึงกันนะครับ ก็จะสามารถขึ้นเต็นท์จากภายในตู้ข้างล่างได้ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ ก็ให้ดู ทรงรถภายนอกก่อน ส่วนตรงนี้เป็น เต็นท์ห้องน้ำของ FON นะครับ เต็นท์ห้องน้ำ ขนาด1 เมตร แล้วก็ด้านบนนี้มี ถาดแหลก เป็น งานเหล็กนะครับ งานตะแกรงเหล็ก ก็อันนี้ของ ออสโคราชอะไร แล้วก็มีตัว บังลม ของ JRY Rack นะครับ ส่วนสติกเกอร์คาดนี่ผมติดเอง <laughs> ซื้อใน Shopee ส่วนตัว ด้านข้างนี่เป็น awning นะครับ awning แบบ ธรรมดาได้แหละ ขนาด 2 เมตร กว้าง 2 เมตรนะกางออกมายาว 3 เมตร ตัวนี้ความพิเศษคือเป็นเคสอลูมิเนียม ก็จะดู เรียบหรูขึ้นนะครับ แล้วก็ดูเรียบร้อยขึ้น ก็ เป็นของ FON เหมือนกันนะครับ พามาดูภายในรถนิดหน่อย ภายในรถก็มี หุ้มเบาะหนังนะครับ เป็นหนังแท้ สีแดง นะครับ แล้วก็ มีเปลี่ยนจอ Android นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับรถผม ก็จะมีประมาณนี้ ด้านบน ผมมีตัว กระจกมองหลังที่เป็น กล้องบันทึกภาพ ในตัวเลยนะครับ ครอบทับอีกตัวหนึ่งชั้นหนึ่ง ก็ผมใช้แทนเป็นกระจกมองหลังด้วย เพราะว่า ก็เนื่องจากว่าติด ตู้ด้านหลังแล้ว มันทำให้บดบัง กระจกมองหลังนะครับ ก็ใช้ตัว ดูผ่านกล้องไปเลย เวลาดูข้างหลัง ตัวเบาะนี่ทำมาจากไอมูกินะครับ <coughs> ย้อนกลับมาที่เต็นท์นิดนึงครับ เต็นท์ตัวนี้เป็นตัว อลูแม็ก front lip นะครับ ก็คือเป็นสามเหลี่ยมที่มี การยกด้านหน้าขึ้นเล็กน้อยนะครับนะขนาดก็คือ กว้าง 1.4 ยาว 2.1 เมตรนะครับ ด้านหลังก็คือ ผมมีเพิ่มตัวนี้เป็นขาไว้ค้ำ นะกัน โครงเคลงเวลานอนนะครับ แต่นี้ก็กางออกมาแมนนวล อันนี้ก็สั่งมาเองฮะใน Shopee ที่เหลือก็เดิมๆ ก็ เครื่องยนต์เป็น 1.9 ตัวเดียวครับ Isuzu ครับ 1.9 ก็มี ทำเครื่องนิดหน่อย remap แก้วาล์ว เปลี่ยนกระป๋อง wastegate แล้วก็ทำท้ายราง อุด EGR แล้วก็มีใส่กล่อง ECU Shop นะครับ กล่อง Ultra Boost ก็ขับสบายครับ ตัวนี้ ผม ติดเต็นท์สูงขึ้นไปก็จริงแต่ว่าผมโหลดรถลงมา ก็ทำให้ตอนนี้ความสูงรวมอยู่ ถ้าวัดเป๊ะๆเลยก็คือ197เซน197เซนนี้ก็แทบจะ กลับรถใต้สะพานทุกแห่งได้ เข้าห้างได้เป็นส่วนใหญ่ นะครับ เตี้ยกว่ารถตู้ ฮุนไดสตาเรียอีก แล้วก็ ขับขี่ทั่วไป ก็จะมีเสียงหน่อย แม้ว่าเราจะติดบังลมแล้วก็ตามนะครับถ้าความเร็ว 120เนี่ยก็จะมีเสียง พอสมควรนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็คงเป็นจากตัวทั้ง ถาดแหลกด้วยแล้วก็ทั้งตัว เต็นท์ด้วยนะครับนะมันก็จะขวางลมนิดนึง ฟิล์มผม หน้า 60% หลัง8รอบคัน 80% ก็ แบรนด์ โนเนมครับ <laughs> ประมาณนี้ครับให้ดูรวมๆ ถ้าใครสนใจ ก็ตกแต่งตามได้ครับ เต็นท์กับตู้ของ MaxX Equip ก็จะราคาสูงนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ไหวก็ ลองดูแบรนด์อื่น คล้ายๆกันมีหลายยี่ห้อเลยครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ